สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่ไหมก็พามาที่แปลงเสาวรสนะคะโอ้ดูช่วงนี้ดอกดกมากๆเลยค่ะ นี่ลูกอ่อนๆก็กำลังมีนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็มีหลายรุ่นค่ะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็ดอกเลยนะคะก็ปลูกเพียงเล็กน้อยนะคะสำหรับเสาวรสพอได้กินค่ะ แล้วก็อาจจะได้ขายเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ รอบที่แล้วแม่ไหมก็ขายได้ประมาณ500 บาทนะคะ แต่รอบนี้แม่ไหมว่าดอกนี้ดกมากๆเลยนะคะ แล้ววิธีการที่จะทำให้ติดผลนะคะ แล้วก็ผลใหญ่ผลดกผลโต เราจะต้องมาช่วยผสมเกสรนะคะ ถ้าเราไม่ผสมเกสรเนี่ยเขาก็สามารถผสมเกสรเองได้ เพราะว่าดอกของเสาวรสเนี่ยเขาจะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน แต่ว่าคือช่วงนี้ก็จะประสบปัญหาฝนตกนะคะ มาเรื่อยๆฝนเนี่ยนี่นะคะโอ้โหได้ลูกหนึ่งนะคะพอแม่ไหมเก็บลูกสุกไปหมดแล้วลูกนี้ไม่รู้หล่นมาจากไหนนะคะแม่ไหมก็ปลูกหลายสีนะคะ ก็จะมีสีม่วง สีเหลืองแล้วก็สีเขียวค่ะ แต่สีเขียวเนี่ยรู้สึกว่าจะเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ ต้องรอให้เขาแก่จัดๆค่ะ ถึงจะกินอร่อยนะคะ ตอนนี้ติดผลดกจริงๆนะคะ ยิ่งแม่ไหมต้องเข้ามาผสมเกสรทุกวันทำให้ได้ผลใหญ่ด้วยนะคะโหสวยมากๆเลยค่ะห้อยระยงระยางเลยนะคะ ส่วนลูกอ่อนที่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะคะ เหี่ยวๆอย่างนี้เราก็เด็ดทิ้งได้เลยนะคะและนี่ก็คือดอกของเสาวรสนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่เกสรตัวผู้นะคะ สีเหลืองๆอย่างนี้นะคะแม่ไหมก็จะเอาคัตเติ้ลบัดนะคะ ถูไปที่เกสรตัวเมีย ซึ่งมี3แฉกอยู่ด้านบนนะคะทำทุกอันเลยนะคะสำหรับตัวเมียเนี่ย ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ แม่ไหมทำค้างเสาวรสไม่สูงนะคะ ไม่ถึง 2 เมตรเลยค่ะ ก็กะว่าจะไว้ผสมเกสรนะคะ จะได้ทำง่ายๆ มีอยู่อีกที่หนึ่งที่แม่ไหมปลูกเอาไว้ตรงนั้นนะสูง แม่ไหมผสมเกสรแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องต่อไม้ยาวๆค่ะ ลองปลูกดูนะคะ เสาวรสผลไม้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ แล้วก็มีอายุอยู่หลายปีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ